พี่น้อง ยังอยู่เด้นี่ ผู้เฒ่าบ่ทันได้เฮ็ดให้มันอยู่ จอดแล้วนี่ สวัสดีครับพี่น้อง บ่ายมื้อนี้ก็ เฮาก็บดนี่พี่น้อง ฮ้อนคัก เอางัวเข้าคอก สีต้นกล้วยให้กินแล้ว เอาเฟืองให้กินแล้ว ไปเลาะเบิ่งไฮ่นาจักคราวนะ จั่งสิเมือเข้าเมือในบ้าน พาพี่น้องมาเบิ่งหมากม่วงกัน รอบสองนี่พี่น้อง หมากม่วง มันเขียว มันอยู่ทางในก็มี รอบแรกก็ไปกินหมดแล้ว รอบแรกก็อยากสุกอยู่เด้ รอบแรกก็ได้พี่น้อง พันธุ์หยังก็ลืมหมดแล้ว เหลืองเลยเด้นี่พี่น้อง เอาไปกินมื้อวานหน่วยหนึ่งไปกินส้ม บ่แม่นอย่างส้ม บ่แม่นอย่างมัน เอาไปงวดก่อนนี่สองสามแซง เกือบ 10 หน่วยพุ้นนะพี่น้อง อยู่ทางเทิง บวมแล้วตัวนี้ ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ไปย่างเลาะเบิ่งอันไฮ่นาแห้งซะก่อน จักคราว มันฮ้อนคักหลายแล้วบ่ได้ย่างเลาะไถแล้วล่ะ ไถแล้ว ไถแล้ว พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 27 เมษายนแล้วเด้พี่น้อง 27 เมษายน 2567 เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบผู้เฒ่าชาแนลอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมาน ทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ พอได้สร้างรายได้ จั่งซี้ละ มื้อใดก็ได้ เอางัวเอาควายเข้าคอกแล้ว ปล่อยไว้ก็บ่มีแนวกิน เบิ่งไฮ่นาป่ายาง ไฮ่นาไฮ่หยังก็ไถหมดแล้วพี่น้อง แต่ว่าย่างมาเลาะเบิ่งนี่ลมว่อยๆแล้วบัดนี้ ไถหมดแล้ว บ่มีหญ้ามีอยู่ แม่นบ่ไถก็บ่มีหญ้า ฝนบ่ตก แต่ว่าท่งทางเทิงพุ้น เพิ่นหว่านเบิดแล้วเด้พี่น้อง หว่านหลายแล้ว ของผู้เฒ่านี่ก็สิหว่านสิ้นเดือนนี้แล้วนี่ เฮาก็ไถฮุด แต่ว่าลงมาย่างเลาะเบิ่งซะก่อน โอ้ย นาแห้งคักแห้งแน่ เพิ่นหว่านแล้ว ซุมทางเทิงพู้น พู้น ทางวิวภูเขาพู้นล่ะ เพิ่นหว่านหมดแล้ว ก็เหลือแต่เลาะลงมานี่ สองสามเจ้า บ่มีหญ้าจักเส้น แต่ว่าฝุ่นปุ๋ยคอกนั่นหลายอยู่ ของปล่อยงัวหมดปีเนาะพี่น้อง ปล่อยงัวมันก็ขี้ใส่คู่มื้อคู่มื้อ เขาบ่ได้เอาลงมาใส่แล้ว กอกขายเฉยแล้ว มันขี้ใส่แล้ว แต่ถ้าหว่านสิ้นเดือน เฮาก็สิเฮ็ดนำหมู่เพิ่นนี่ล่ะ แต่เก่าก็มีแต่ดำเอานั่นล่ะ แต่เก่าก็ได้ ทางใต้ก็ได้ ไถหมดแล้ว ฮ้อนคัก อุณหภูมิก็มอ 40 พุ้นน่ะ 37 38 ขึ้น 40 41 ขึ้น นอนอยู่นาก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง เปียกเบิด เปิดพัดลมก็เปียก เปิดพัดลมเหื่อก็ออกคือเก่า ย่างเลาะเบิ่งนาแห้งจักบาทก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็พอดีหว่านล่ะหวา เดี๋ยวนี้ก็ได้ คนก็เริ่มหว่าน ห่วย เพื่อฮอดสิ้นเดือนมันก็สิบ่ 50-60% แล้วบ่ คนหว่าน <coughs> ท่งเทิงๆ เพิ่นไถฮุดเบิดแล้ว แต่ว่าของผู้เฒ่าบ่ทันได้ไถ โอ้ ไถฮุด ไถฮุดแล้ว อันไถรอบสอง เทิงๆ เพิ่นไถรอบสองหมดแล้ว มีแต่ถ้าปั่น เมื่อวานเพิ่นก็ไถแล้ว ทางเทิง ทางเทิงนี่ใกล้ๆ กันพี่น้อง เพิ่นไถแล้วรอบสอง มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็มาพ่นเข้าแล้วก็ปั่นเลยล่ะ ของผู้เฒ่านี่เฮาก็ไถฮุด 5-6 มื้อแล้ว หญ้าบ่มีพอเส้น แต่ว่าบาดฝนมานี่จักว่าละเต็มหมดแล้ว พี่น้อง ถ้ำผาทอง ผาเผิ้ง วิวทิวทัศน์ ยามข้าวเขียวแหล้ว มันจะงามเป็นตาเบิ่งวิว วิวข้าวเขียวพร้อม <coughs> ยางก็บ่ได้กรีดหลายมื้อแล้ว มันบ่ออก ก็สิได้ขายแล้วอาทิตย์หน้า หมู่เขามาบอกว่าสิได้ขาย ก็สิได้กรีดตื่มกันตั๊ว จักเล็กจักน้อย เพราะว่ามันได้จักสอบสองสอบ กรีดแต่ก่อนสงกรานต์พุ้น มื้อกรีด มื้อบ่กรีด สองสามมื้อกรีดเทื่อหนึ่ง กรีดมันก็บ่ออกพี่น้อง พอรักษาหน้าไว้ พอบ่ได้แต่งใหม่ แดดก็ยังส่องอยู่ได้เดี๋ยวนี้ จ้าอยู่ โอ้ย แห้งแล้งคัก บ่ทันได้มาหื้อลวดอยู่ ฝั่งทางนี้ก็มีลวด บ่ทันได้มาหื้ออยู่ ฝั่งทางนี้ก็ได้ หื้อไปไว้ สวนยางข้างทางนี้หั้นหญ้าหลายก็สิได้เอาขึ้นสวนทางนี้แล้วนี่ ทางนี้ก็สวนยางเด้อพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็ได้ <coughs> สวนยางขึ้นไปไกลเติบแล้วนี่ก็ได้ ต้นมะม่วงบ่เป็นดอกเลยปีนี้ มะม่วงแก้วฝั่งทางนี้ มะม่วงสองต้นสามต้น บ่เป็นเลย มันแห้งมันแล้ง ไอ้ฝั่งพุ้นเป็นอยู่กับอยู่ในบ้าน มะม่วงน้อยต้นน้อยๆ ต้นดกไปซั่น โว้ย ต้นงาสิหัก <coughs> อันนี้ไม้ฮวกพี่น้องนี่ ปลูกไว้แต่ใช้งานใช้กิน ทำกับข้าวกับน้ำ แล้วยามมันออกหน่อกัน อยากซุป อยากแกง อยากต้มก็บ่ได้ขึ้นภูขึ้นผายากแล้ว มีอย่างน้อยนี่ ขึ้นไปทางเทิงพุ้นล่ะ มันงามอยู่ทางเทิง ทางใต้มันบ่งามปานใด สี่ห้าหกแถว <coughs> นี่ละนาผู้เฒ่าก็ได้นี่ เชิงนี่ละ จนสุดพุ้นละ พอดีกุ้มกิน บ่ได้ขาย ผู้เฒ่าเฮ็ดท่งนี่ กับพุ้นละ เคียมกกยางพุ้นละ พุ้นละ ประมาณไร่กว่าอยู่พุ้น เฮ็ดของลุง ต้นนี้ก็บ่เป็นหมาก บักม่วง โอ้ เขาก็ออกดอกนี่ มันออกชุดหนึ่งอะนะพี่น้อง มันแห้งหมด บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่ออะไร ออกดอกละ โอ้ บักม่วงมันอันนี้ บ่เป็นตากินส้มดอก มันส้ม มีแต่กินสุกแซ่บ ม่วงอันนี้ โอ้ ออกดอกรอบใหม่เด้นี่ ม่วงแก้วจักว่าละออกบ่จัก นี่ลวดก็บ่ทันละมาเก็บอยู่พี่น้อง ลวดบ่ทันมาเก็บอยู่ เนี่ยเพิ่นไถมื้อวานนี้ อันนี้เพิ่นสิพร้อมแล้วนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็มาพ่นมาปั่นแล้ว ของผู้เฒ่ากะใส่สิ้นเดือน หรือฝนสิมาใส่ก็บ่จักของผู้เฒ่า <coughs> บ่ได้มาเลาะจักเทื่อได้มานาก็ได้ เลี้ยงงัวอยู่พู้น อยู่ฝั่งพู้นล่ะพู้น บ่แม่นว่าเลี้ยงดอก ปล่อยเข้าสวน ให้มันย่างซื่อๆ มันบ่มีแนวกิน ไปอยู่นำมันแหล้ว มันบ่มีแนวกิน มันบูไปทั่วทีปเด้ ไฟเฟยฟืนหยังก็บ่ย้านเด้ ไปเฝ้าให้มันย่าง 2-3 ชั่วโมงแล้วก็มาไล่เข้าคอก ก็เอาเฟืองให้กินซะก่อน แต่ว่าหมดเฟืองคนหนึ่งแล้วก็สีต้นกล้วยแล้วบัดนี้พี่น้อง จีต้นกล้วยให้เพิ่น หมดแล้วก็เอาอันเฟืองให้กินอีกบางหนึ่งหั่น อาทิเขาเมือในบ้านตัว บัดหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางในบ้าน เพิ่นสิปั่นแล้ว นี่ก็ได้ ผู้เฒ่าสิไถอีกรอบหนึ่งได้นี่ จั่งสิปั่น ว่าเฮาก็ไถหุด โอ้ แต่เก่าเป็นน้ำคำเลย ยามนี้ก็น้ำสิไหลมาตลอดเด้ เฮ็ดคลองน้ำลงมาตั้งแต่ปู๊นพี่น้อง เฮ็ดคลองน้ำลงมา อันยามสิเกี่ยวก็เฮ็ดคลองน้ำเลยนะ เกี่ยวแล้วมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆ น้ำบ่แห้งตลอดปี ขนาดจั่งซี้มันก็ท่วมไฮ่นาเลย บาดนี้คำตาย พี่น้อง คำมันตายมันเลยบ่มีน้ำ ตั้งแต่ปลูกยางมานี่ล่ะ แต่กี้บ่ได้อึดน้ำแล้ว อันยามเกี่ยวข้าวก็ย่างน้ำเกี่ยว ยามเกี่ยวข้าวก็ได้ บ่ได้เกี่ยวธรรมดาแล้ว แต่กี้บ่มีรถเกี่ยวเด้ แต่คนเกี่ยว วางฟ้อนข้าวก็ย่างมาคันไถนาพี้ บ่แล้วง่าย พุ้นแหล้วบ่อนหากินแต่เก่า หาหน่อไม้หน่อแมงก็ได้ อยู่เทิงภูพุ้นล่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกก็บ่มีแล้ว คันฝนตกถ้าบ่อึดแนวอยู่แนวกินแล้ว บ้านนอกเฮา อีสานเฮา ฝนตกมานี่ก็จักเห็ดจักปลาจักกบจักเขียดแล้ว ฝนตกมานี่ก็ได้ นี่ลวดก็พันได้ย้ายมาเก็บอยู่ โอ้ย แห้งคักแห้งแน่ ทีแรกว่าสิดำเอานั่นล่ะ ว่าสิปล่อยไว้แต่เลี้ยงงัว มันแล้วมันบ่มีหญ้านี่แล้วล่ะ มันบ่ไถมันก็บ่มีหญ้า บ่มีบ่อนกินคือเก่า ก็เลยไถไว้เฮ็ดบ้านคือหมู่ตั๊ว ที่มาดำให้มันยากหยัง เฮ็ดผู้เดียวก็แล้ว จ้างเขาเนาะ บ่ได้ยากหมดครอบครัว คันว่าดำพัดมีห้าคนหกคนก็มาเฮ็ดนำกันหมด ปานนั้นก็ยังบ่แล้วง่าย อันนี้ก็ว่าหว่านก็หว่านมื้อเดียวหนึ่ง คราวเดียว รถมาปั่น เพิ่นเฮ็ดหมด ไร่ละ 1,000 เนาะพี่น้อง ไร่ละ 1,000 นั่นแล้ว ไถหุดไถค้นพ่น ปั่น เรียบร้อย ถ้าเกี่ยวเลยบาด จ้างดำไร่ละ 1,000 บัดจ้างโลกามัดละ 5 บาท มัดละ 6 บาท อันจ้างรายวันก็มื้อละ 400 500 โอ้ย มันก็ลงทุนหลายเท่าเนาะ ปั้นเอาได้หน่อย หว่านเอาได้หน่อย มันก็บ่หมดทุนหลาย ได้หน่อยก็ได้ นี่ฮังต่อมันตอดผู้เฒ่านี่ เอาไปเลี้ยงก็ได้ ยามมื้อแลงมาอัดฮูปุ๊บก็ตัดไม้ ตัดไม้ที่มันจับนี่ หากรรไกรตัดกิ่งมาตัดป๊อดไปก็ไปหาแขวนใส่บ่อนใดบ่อนหนึ่งก็ได้ เลี้ยง แต่ว่าคู่มื้อนี้ คันเฮาอันจูดเฮาหยังก็ดับเด้ ต่อก็ได้ คันเฮาเฮ็ดแบบนี้นั่นบ่ดับ เอาไปเลี้ยง มาหาสิเอานี่ก็ เพิ่นเอาแบบใหม่นี่ก็บ่ตายเด้พี่น้อง มันมีชุดคลุมชุดใส่อยู่ เขาก็ไปปัดไล่เอาโลดนะ เอาแบบโบราณก็ห้วยไฟตำเขาพู้นแหล้ว เหลือพู้นละจั่งว่ายัง เอาแบบโบราณก็ได้ โอ้ย ย่างอ้อมนาก็ปวดขาย้อนเด้อพี่น้อง เด้ หน่อไม้ผู้เฒ่าก็ยังอยู่เด้ ไปหมกหนึ่งมื้อนั้นก็แซ่บว่าซั่น ยังสองหน่อสามหน่อ ผมกำลังออกมาน่ะ หมกใส่หมูสามชั้น โอ้ย คักหลาย แซ่บหลาย โอ้ย มาฮอดคอกงัวแล้ว เข้าไปเยี่ยมงัวจักคราวกัน จั่งสิเข้าเมือ ไฟกะจูไว้ให้มันนะพี่น้อง ย้านมันมียุงมีหยังกลางค่ำกลางคืน น้ำกินเพิ่นก็ได้ ไฟ ฮ่า ส้มสิหมดแล้ว เฟืองใกล้จะหมดแล้ว บ่อิ่มก็จักเฮ็ดจั่งใดแล้ว จักสิหาไสมาให้กินละ ต้นกล้วยก็หา แต่ละมื้อนี่ก็เลาะ มันของ มันของ มันบ่มีหญ้าเด้ หญ้ามันก็บ่เกิด ฝนบ่ตก แนวเฮามีแปลง มีน้ำ มีหยังไคอยู่ แปลงหญ้าก็มีน้ำ มีหยังพร้อม เนี่ย ซุมน้อยพากันกินเฟือง งัวน้อยสามตัว วานก็สวนเข้าสองตัว วานก็ได้ ว่าสิพากันกิน กินแล้วก็นอนพักผ่อนเท่านั้นแหล้ว พอบ่ตาย เอาล่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตามให้ผู้เฒ่าเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ